วีระคาร์เซอร์วิสครับ เดี๋ยววันนี้ มาทำนะครับ ลงซอฟต์แวร์ลงโปรแกรมครับกล่อง TCM หรือว่ากล่อง control นะฮะ control เกียร์ Ford Focus ครับคันนี้อันนี้จะเป็นของ Ford Focus นะครับ Power Shift Dual Clutch นะครับหรือ Ford Fiesta นะครับ ก็ใช้ นะฮะบล็อกเดียวกันนะฮะรุ่นคล้ายกันนะฮะรุ่นเดียวกันนะครับ หรือว่า Eco Sport นะครับ คันนี้จะเป็นกล่องใหม่นะกล่องใบใหม่ที่ลูกค้า สั่งซื้อมาจากไหนไม่ทราบ แต่นี่เป็นกล่องเก่านะที่เสียนะ TCM นะครับ เพื่อนช่างนะครับส่งมาให้นะลงซอฟต์แวร์ลงโปรแกรมเนื่องจากกล่องใหม่นะฮะถ้าไม่ได้ลงซอฟต์แวร์ไม่ได้ลงโปรแกรมเนี่ยจะสตาร์ทไม่ได้เลยนะเครื่องยนต์จะไม่อนุญาต TCM จะไม่อนุญาตให้สตาร์ทเครื่องยนต์นะจะเกิดอาการสตาร์ทเงียบนะครับ แล้วก็มองไม่เห็นตำแหน่งเกียร์เดี๋ยวเรามา ลงโปรแกรมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟล์เดิมนะ ไฟล์เดิมของรถคันเก่านะครับเดี๋ยว ไฟล์เดิม อันนี้ไฟล์เดิมติดรถนะครับ ไฟล์เดิมติดรถนะครับ ส่วนไฟล์ใหม่กล่องใหม่นะครับ <coughs> จะเป็นไฟล์ที่ไม่รู้จักนะฮะ ครับเป็นซอฟต์แวร์ที่ไม่รู้จักนะ error ฮะ2231เห็นไหมครับ error 2231เดี๋ยวเราจัดการนะครับ ลงซอฟต์แวร์เข้าไป นะครับ
ไอ้รถตู้เสร็จแล้วป้าจะมาลองดูไหม
นะครับ ลงไม่ว่างรอ
เลขไม้หอย1350 111
เดี๋ยวเราลงซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์ของไทยนะครับ ซอฟต์แวร์รถไทยเข้าไปนะครับ สตาร์ทติดแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วนะฮะ right การ write นะครับ อัดข้อมูลนะโหลดข้อมูลเข้าไปนะครับ Ford Focus นะครับ Power Shift Dual Clutch นะครับ ทำการอัด นะครับอัปโหลดข้อมูลซอฟต์แวร์ลงไป นะครับเป็นซอฟต์แวร์ ของรถไทยนะของประเทศไทยนะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับ สนใจก็เปลี่ยน TCM นะครับ รับเปลี่ยน TCM นะครับ ฟอร์ด เฟียสต้า ฟอร์ด โฟกัส นะครับ Power Shift Dual Clutch นะครับ โทรศัพท์ 0809314252 ครับ กำลังบรรจุเข้าไปนะครับกำลังบรรจุ เข้าไปนะฮะ นี่เป็นกล่องใบใหม่นะครับ อันนี้เป็น TCM ที่เสียที่มีปัญหานะครับ อันนี้ TCM ใบใหม่ลูกค้าสั่งซื้อมาจากที่ไหนไม่รู้ <laughs> นะครับ สตาร์ทไม่ได้นะ ถ้าไม่ลงโปรแกรมไม่ลงซอฟต์แวร์นะครับ สตาร์ทไม่ได้นะครับ เครื่องยนต์และเกียร์จะมองไม่เห็นกันนะครับ จะสตาร์ทเงียบนะครับ ระบบไม่อนุญาตให้สตาร์ทนะครับ แล้วก็มองไม่เห็นตำแหน่งเกียร์นะครับ เนื่องจาก เครื่องยนต์มองไม่เห็นตำแหน่งเกียร์ ระบบจึงไม่อนุญาตให้สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ อันนี้เดี๋ยวลงซอฟต์แวร์เสร็จนะครับ ก็ไป Adaptive Learning กันเองนะครับ ใช้โปรแกรม Ford นะครับ Learning ระบบก้ามปูระบบคลัตช์นะครับ Success นะครับ Success Operation Complete Success Please turn ignition switch off off กดโอเค Successfully นะครับ Success โอเค เดี๋ยวเรามา identify ดู นะครับว่าซอฟต์แวร์เข้า แค่ไหนนะครับ ตรวจสอบนะครับตรวจสอบ มาไหม
เฮียเขาได้แจ้งราคาหรือยังคะ ยังไม่แจ้งใช่ไหมคะรอแป๊บนึงนะคะ
Identify มาแล้วนี่นะ มาแล้วนะซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์ ครับ ซอฟต์แวร์ไทยนะครับ บรรจุเข้าไปแล้วนะครับใน TCM นะครับซอฟต์แวร์ไทยนะครับสตาร์ทติดแน่นอนนะครับ แล้วก็ไป Adaptive Learning นะฮะ Learning กับระบบ คลัตช์ระบบก้ามปูกันเอานะครับ จบเรียบร้อยนะครับสำหรับลงโปรแกรมนะซอฟต์แวร์ นะครับ Ford Fiesta นะครับหรือ Ford Focus นะครับ Power Shift Dual Clutch นะครับ เปลี่ยน TCM นะเปลี่ยนกล่องเกียร์ทุกครั้งนะครับ ต้อง ลงโปรแกรมซอฟต์แวร์ด้วยนะครับ จึงจะสตาร์ทได้นะครับ